สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับยายไหมมรกตในรายการช่อง 5 SPECIAL ค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะพิธีรับรางวัลนะคะในช่วงที่ 2 ของงานเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะที่ได้รับรางวัลก็เดินทางทยอยเข้ามาภายในบรรยากาศงานณตอนนี้แล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะบรรยากาศงานกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะเดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีรับรางวัลเรียบร้อยแล้วใหม่จะขออนุญาตแขกผู้มีเกียรตินะคะบางท่านที่ใหม่รู้จักแล้วก็สนิทเป็นอย่างดีเนี่ยสัมภาษณ์ความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้รับทราบแล้วก็รับชมกันนะคะว่าแต่ละท่านรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติภายในวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ทางผู้จัดงานได้ให้เกียรติยายไหมและรายการช่อง 5 SPECIAL ได้เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ถ้าอย่างนั้นแล้วยายไหมคงจะต้องขอสัมภาษณ์ตัวแทนของคนที่ได้รับรางวัลช่วงเย็นของวันนี้กันสักหน่อยนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะจาก The Icon Group นะคะที่เราอยากสัมภาษณ์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่เข้ามาทำธุรกิจออนไลน์จนทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากนะคะกับดร.รณกร เอกฉันท์ค่ะ คุณผู้ชมคะไหมอยู่กับอีกหนึ่งท่านนะคะที่วันนี้นะคะถือว่าเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญนะคะหนึ่งพลังเลยของ The Icon Group นั่นเองนั่นก็คือดร.หม่องนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหถ้าพูดถึงชื่อของ The Icon อันนี้เรารู้จักกันเป็นอย่างดีวันนี้ดร.นะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ขับเคลื่อนรู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นหนึ่งในพลังที่ทำให้ The Icon แข็งแกร่งขนาดนี้
โอ้ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจครับผมที่ตั้งแต่ทำ The Icon มาเดือนแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยครับถือว่าเป็นคุณภาพระดับคือแบรนด์อันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะดร.ค่ะที่วันนี้เนี่ยเราได้รับรางวัลการันตีแบบนี้
โอ้ก็รู้สึกดีใจครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ว่าเรามาร่วมกับแบรนด์ The Icon ที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งต้องบอกว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คนเราสุขภาพดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นได้แบ่งปันเนาะได้แบ่งปันสิ่งดีๆกับ ผู้บริโภคก็แล้วกัน <laughs> ครับผมครับผม
อยากให้ฝาก mindset ของดร.หน่อยว่าดร.ทำยังไงถึงดร.ประสบความสำเร็จขนาดนี้เชิญค่ะฝากให้เป็นวิทยาทานกับคุณผู้ชมหน่อย
ครับอันดับแรกก็คือต้องตั้งใจครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายนะครับว่าคนเราอยากสร้างชีวิตด้วย เขาเรียกวิถีทางออนไลน์เนาะเพราะปกติทางออนไลน์ก็คือถือว่าเป็นทางรอดในปัจจุบันเนี่ยคือผมเข้ามาได้ประมาณเดือนหนึ่งก็สามารถที่ประสบความสำเร็จได้เลยครับก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับมีความตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำอย่างแท้จริงเลยนะครับผม
โอ้โห นี่แหละค่ะคุณผู้ชม mindset ของนักธุรกิจสำคัญมาก mindset ของเราสำคัญที่สุดนะคะวันนี้ขอบคุณดร.มากๆเลยนะคะขอบคุณและยินดีด้วยค่ะ
ช่อง 5 SPECIAL